ตีโดนรับ2ครับตีติดรับ3บีดยกขึ้นมาใบนี้ใส่คาไปอีกโอ้โหเก็บ3แต้มในสนามครับทุกคน เรามาดูในไม้ต่อไปครับ น้องเมย่าครับได้แต้มครับจะส่งพี่ป๊อกชุมแพครับมาวางโซนใบแรกครับ ยกขึ้นมาใบนี้ครับ โอ้โหแล้วขึ้นมาเปลี่ยนได้สวยด้วยครับ ขึ้นมาคุมโซนใบแรกอย่างสวยเลยครับใบนี้ครับพี่ป๊อกชุมแพครับ สู่บางใหญ่ไม่รอช้าครับส่งอาจารย์นัดไปที่วงครับตีโดนรับหนึ่งแต่ต้องติดครับอาจารย์นัดอ่างทองครับ ลูกนี้อาจารย์นัดอ่างทองเข้าวงมาครับ ยกขึ้นมาใบนี้ใส่คาเก็บหนึ่งแต้มไปครับใบแรกครับโอ้โหดูครับ แม่นเหมือนเดิมครับ ยกขึ้นมาวันนี้นี่ข้อเปิด เต็มที่เลยครับอาจารย์นัดครับ ใส่คาอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้ครับ ลูกนี้ พี่ป๊อกชุมแพครับจะขึ้นมาวางโซนให้กับน้องเมย่าอีกหนึ่งใบครับแล้วลูกนี้เหมือนจะยังไม่ถึงครับยังเสียหนึ่งแต้มให้กับชูบางใหญ่อยู่ครับ สุดจริงครับคู่นี้ครับใช่ครับ เรามาดูครับดูครับ ส่งทางด้านของ น้องคุ้มนครไปที่วงเลยครับ ลูกนี้ ยกขึ้นมาแล้วตีโดนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับใบนี้ครับน้องคุ้มนครครับ ดูครับยกขึ้นมาใบนี้ครับเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ สู่บางใหญ่ครับไม่รอช้าครับ ส่งอาจารย์นัดไปที่วงอีกครับ ตีสวนครับตีโดนรับหนึ่งแต่ต้องติดครับอาจารย์นัดครับใบแรกติดไปก่อนครับมาดูใบที่สองครับจะสลับเหมือนดอกเมื่อกี้หรือเปล่าครับ ลูกนี้อาจารย์นัดอ่างทองเข้าวงมาแล้วยกขึ้นมาแล้วตีโดนครับเหมือนจะออกทั้งสองใบครับ ใบนี้ครับ เอาครับออกทั้งสองลูกครับ ชูบางใหญ่ก็ต้องขึ้นมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกครับโดยน้องบีสิงห์บุรีครับ บีสิงห์บุรีลูกนี้ยกขึ้นมาครับ เอาครับขึ้นมาวางโซนใบแรกได้สวยครับน้องบีดครับ ในสนามได้อยู่หนึ่งแต้มครับ น้องเมย่าครับจะส่งพี่ป๊อกชุมแพครับขึ้นไปวางโซนตรงไหนครับ ลูกนี้ ยกขึ้นมาครับพี่ป๊อกชุมแพครับขึ้นมาเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ โอ้โหระยะนี้ครับถ้าเกิดว่าจานนักติดใบนี้นี่จะ แก้เกมลำบากครับถ้าขึ้นชิดเป้าขนาดนี้ครับพี่ป๊อกครับ ดูครับอาจารย์นัดอ่างทองครับ ช่วงนี้ข้อกำลังเปิดด้วยครับทุกคน ลูกนี้เข้าวงมาครับ จะใส่ขาอีกหรือเปล่าครับนี่ครับโอ้โห ผมบอกเลยครับทุกคน ใส่คาไปอีกหนึ่งลูกครับแล้วเก็บ2แต้มไปอีกหนึ่งใบนี่ครับ ตีโคตรแรงครับ ถ้าลูกใครไม่ดีนี่ผมบอกเลยครับมีแตกแน่นอนครับ น้องเมย่าครับจะส่งคุ้มนครไปวางโซนอยู่ตรงไหนครับใบนี้ครับในสนามเสียอยู่2แต้มขึ้นมาเปลี่ยนเก็บ1แต้มไปได้ครับคุ้มนครครับ ในมือเหลืออีก1ใบครับ พอดีคำครับ น้องบีดไปที่วงครับลูกนี้ครับบีดสิงห์บุรีครับ ตีโดนรับ2ครับตีติดรับ3บีด ยกขึ้นมาใบนี้ใส่คาไปอีกโอ้โหเก็บ3แต้มในสนามครับทุกคน ดูครับ นี่เป็นมือวางนะครับยกขึ้นมาใบนี้ใส่คาถอยหลังเลยครับทุกคน โอ้คู่นี้นี่สุดจริงครับ ตีหนักทั้งคู่ครับ หนักหน่วงทุกขบวนท่าครับ คุ้มนครครับจะวางโซนหลบอยู่ตรงไหนใบนี้แล้วฉีกออกไปเหมือนจะเสีย3แต้มในสนามครับตอนนี้ครับคุ้มนครครับ โอ้โหถ้าเสีย3แต้มนี่ขึ้นอีกใบหนึ่งเกมเลยนะทุกคน โอ้โหจะปิดเกม ในไม้นี้เลยหรือเปล่าครับ โอ้โห อาจารย์นัทบอกขึ้นเกมครับ โอ้โหแล้วบังเต็มจอเลยครับอาจารย์นัทครับ มิดเลยครับทุกคน <laughs> มิดเลยครับทุกคน เอาครับลูกนี้ครับบีดยกขึ้นมาใบนี้แล้วน่าจะเกมหรือเปล่าครับจบเลยครับโอ้โห